เป็นหัวหน้าพัฒนาเราเป็นลูกน้องก็ต้องพัฒนาตามเขา มันต้องตามกันไป อืม ใช่ แต่เล่นจริงๆประมาณ5 ปีนะน่าจะประมาณ5 ปี ที่จริงๆจังๆนะเมื่อก่อนเล่นเป็นตัวโกง ใช่ ผมเป็นคนชอบดูผมพี่แนทพี่นุเนี่ยเป็นคนชอบดูลิเก เวลาว่างๆก็ดูลิเกไม่ให้ดูแค่คณะเรานะดูคณะคนอื่นด้วยว่าเขาเล่นกันยังไงว่าเขาไปถึงไหนแล้ว ถึงโคราชครับยังเลยครับ ยังบ่ถึงเลย นั่นแหละมันก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ เติ้ลเติ้ลครับสวัสดีครับสวัสดีทุกกลางครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดี500ท่านโอ้คนดูเยอะแต่เยอะว่าอุ้ยมาอีก100ขอบคุณมากครับ หมวกสวยจังแน่เป็นไงเพิ่งถอยมาใหม่มีคนพัฒนาเรื่อยๆขอบคุณ100นะครับเต้นเก่ง ลิปสีสวยทุกสีเลยใช้ดีมากเขาฝากลิปโนออนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆด้วยนะครับ พี่ๆสาวๆท่านใดที่อยากหาลิปนะครับโอ้โดนตำกัดอีกแล้วอะไรอ่ะ โถเซ็งเลยอย่างนี้ แจมแหลมขึ้นทุกวันขอบคุณมากครับ ต้องได้เจอสักครั้ง รอหน้าเวทีนะคะโอเคครับสวัสดีพี่หนิงครับ เติ้ลเล่นดีทุ่มสุดตัว ใช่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  สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว สวัสดีพี่หญิงแก้มครับสวัสดีครับ <coughs> แต่16เจอกันจ้าเจอกันครับ แต่ว่า สั่งลิฟต์ยังไงจ้าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เลยครับแล้วก็สั่ง เปาปีน่ารักมากครับ ได้นอนยังนอนไปแล้วครับผมมาถึงก็นอนเลยเพราะว่าผมตอน10 โมงวันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งไปหาหมอมาเสียงพูดแหบ แต่เวลากรีด <laughs> มาดูกันว่าเราเท่าไหร่นะ เราได้1,000 1,000 1 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 3,032ได้มา 3,300แล้วทุกคนแต่เวลาเล่นบางจังหวะพูดเร็วไปโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ จริงๆการพูดเร็วมันติดเป็นนิสัยไปแล้วอะแล้วก็ จะตรงโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับจะบอกว่า คนดูนะตอนเนี้ย เขาไม่ได้ดูแค่ลิเกอะ เขาดูสื่อแบบสื่อมันเยอะอะแล้วลิเก เป็นเมื่อก่อนเล่นได้ สมมติผมยกตัวอย่างนะเอาแบบมุกง่ายๆที่แบบว่าลิเกชอบเล่นกันนะ สมมติว่าผมจะเล่นมุก เล่นมุกห้องน้ำแล้วกัน สมมติว่าถ้าเกิดผมเล่นเอาแบบช้าๆก่อนนะเอาแบบเล่นช้าๆนะ วันนี้ผมเข้าห้องน้ำเปิดไปห้องแรก ไม่มีน้ำ เปิดไปห้องที่สอง ไม่มีกร ห้องที่สาม ไม่มีขัน พอเปิดห้องที่สี่มีครบเลย มีน้ำ มีกร มีขัน รู้ไหมว่าต่อไปต้องมีอะไร อ่ะเนี่ยคนดูเขาคิดตามเราเขาก็จะ รู้เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าสื่อมันเยอะเพราะว่าไอ้มุกพวกนี้เขาเคยฟังมาแล้ว ใช่เขาเคยฟังมาแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเล่นเราก็ต้องเล่นแบบว่า ผมเข้าห้องน้ำไปห้องแรกไม่มีขันห้องสองไม่มีน้ำห้องสามไม่มีกรห้องครบเลยห้องสุดท้ายครบเลยมีน้ำมีกรมีขันแม่มีขี้ด้วยนะฮะ มันจะเป็นแบบ คือให้เขาฮาแบบไม่ทันตั้งตัวดีกว่าให้เขานึกออกแล้วมันก็จะฮา ฮาน้อยกว่า ใช่เหมือนสมมติเขาจะหาเรา100เขาก็หาเรา50อันนี้มีคนสอนมานะ ไม่ใช่แบบอันนี้เองนะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องคิดใหม่แบบสไตล์โนออนนี้ คนดูประมวลผลไม่ทันใช่ให้เขาพอเราพูดไปปึ้ง คนดูก็ไปแต่ให้เขาไปนึกแล้วเขาค่อยหาเอง มีที่สมุทรปราการไหมคะ น่าจะมีวันที่อะไหรนะพี่หนูตุ้น มาประการวันที่อะไหรนะ10เท่าไหร่ล่ะ21ใช่21สมุทรปราการครับผม เจอกันครับ21สมุทรปราการอีกทีหนึ่งนะครับผม ชาวสมุทรปราการน่ารักมากนะครับขอบคุณมากเลยครับที่รักและเมตตาบ้านบารมีนะครับ น่ารักกันจริงๆขอบคุณมากนะครับ ทุกคนช่วยๆกันหน่อยช่วยๆกันหน่อยตอนนี้ได้มาเท่าไหร่นะเนี่ย โอเคจ้าเจอกันค่ะเจอกันครับผมพี่หญิงแก้ม ชอบมุกสี่คิ้ว จริงๆเขาชื่อเขาอำเภอเขาชื่อสี่คิ้วนะสี่คิ้วแต่พอเราเรียกเราเรียกสี่คิ้วไง ขอบคุณครับได้นอนหรือยัง นอนไปแล้วพี่นิชาเพราะว่าไปหาหมอทำฟันมา เมื่อกี้มาค่ะชอบน้องยิวด้วยโอ้ขอบคุณมากครับ วันนี้มาเท่าไหร่แล้ว ได้มา 3,400 แล้ว34ใบแดงแล้วทุกคน เมื่อคืนสนุกมากชอบน้องยิวขอบคุณมากครับ พูดคุยกันได้นะครับ ชอบที่จะเล่นกับครูบอลน่ารักมากขอบคุณมากครับ น้องยีวิ่งเร็วมาก เด็กสร้างเด็กสร้าง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีพี่อุ้มสวัสดีครับ ใครอยากมีรายชื่อในสมุดบัญชีไหมมีอยากมีไหมอยากมีไหมอยากมีไหม อยากมีตุ้งกันมาอยากมีก็ตุ้งกันมา ทานข้าวยังไม่ได้ทานเลย 12ไปเล่นงานคณะที่บ้านตัวเองครับงานคณะลุง ทานนมอิ่มแล้วพอได้นะ ไปตามมิวสุก้าเจอกันที่ศาลเจ้าไก่ต่อลาดยาวโอเคครับผมเจอกันครับ ฝากเป็นใจให้เราเป็นอย่างนี้ไปนานๆนะครับ สัก100 ปีก็พอ สั่งลิฟต์แล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ วัดลาดนิยมธรรมโอเคครับโอ้ยมาสองใบแดงขอบคุณมากครับนี่น้องอย่างนี้น่ารักมากๆเลยขอบคุณมากครับ อีก2ใบแดงขอบคุณมากครับ โอ้น่ารักกันจัง นี่ชาวต่อตอนนักกันเนี่ย36ใบแดงขอบคุณมากครับ36อ๋อพี่ Benjawan ขอบคุณมากครับ 38ใบแดงเขาโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ใครตุ้งมาฝาก อะไรอ่ะ ฝากพิมพ์เขียนชื่อนะต้นจะได้รู้ว่าใครตุ้งมาจะได้เขียนถูกนะจ๊ะ โอ้ไม่รักไม่ตายไม่ต้องสงการแล้วโอ้ขอบคุณที่รักกันนะจ๊ะ แล้วกันไปนานๆนะจ๊ะพี่ธนาพรใช่ไหมธนพร ครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณมิ้นครับสวัสดีคุณไมค์ ลูกเติ้ลถูกโคราชหรอยังครับไม่ถึงไม่ออกเลยออกตอน บ่าย 1นะจ๊ะ ออกตอนบ่าย 1นะครับ บอกว่าหนูติดตามพี่เติ้ลมาตลอดเลยนะขอบคุณมากครับ น่ารักจดชื่อ FC ด้วยใช่จะได้รู้ว่าใคร มั่ง เดี๋ยวรายชื่อพวกนี้นะครับจะไปอยู่ใน การโพสต์ขอบคุณในค่ำคืนนี้ นะจ๊ะ อยู่จังหวัดอะไรคะอยู่ บ้านโป่งครับ นอนบ้างอย่างนอนแล้วพี่ปิ้น เพราะว่า ตื่นไปหาหมอมา หมอฟันหมอเขาทำเขาเรียกว่าทำอะไรทำรักษารากแล้วเขาก็อุดอะไรไม่รู้เหมือนปูนอะแล้วก็แตกก็ไปให้เขาอุดใหม่มา สวัสดีพี่เมย์ครับ